อ่ะสวัสดีครับพบกับเช็คกอบเช็คกระส่งวันนี้วันที่หกเดือนเจ็ด หกห้านะครับผมอ่าแล้วก็มีลมพัดนิดๆนะอันนี้ก็คือ ชุดโฮมประหยัดนะครับผมชุดโฮมชุดประหยัด sub สิบสอง นิ้วคอล้อแม่เหล็กอ่าหนึ่งห้าหกสองชั้นนะครับของต็อกซาวนะครับผมอ่าแรงๆนะครับดอกนี้แล้วก็ ปีใหม่ อ่าสิ่งที่สำคัญก็คือหัวใจ แอมประกอบนะครับไม่มีขายที่ไหนนะครับ แอมประกอบไม่มีขายที่ไหนอ่าแรงจริง อ่าประมาณนั้นครับแล้วก็มี switching ด้านใน อ่าแล้วก็ที่ต่อแบตเตอรี่ เออประมาณนั้นนะ คร่าวๆเลย
วุดหวยนะพี่นั้นไม่ได้สวยนะจะว่าเธอจะสวยรู้อยู่แล้วว่าตัวเธอนั้นไม่ใช่มวยเข้ามาก็ต้องมาเธอไม่ได้อวย อยู่เป็นเบบี้อยู่เป็นเลดี้พอเธอเธอดีขึ้นโอเค
ยอดครับ
ให้อภัยกันในตอนนี้คงจะดีเหลือเกินอย่างนี้
ขึ้นขึ้นเรื่อยๆ อ่ะคร่าวๆ นี่ก็จะใช้เป็น พอร์ตลึกมีลิ้นนะครับมีลิ้น ประมาณนี้นะครับแบบตรงไปแล้วก็งอหน่อยนึง ตรงไปแล้วก็งอหน่อยนึงครับผมอ่าให้มันวน